สวัสดีครับพบกับสุรข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่เพียเต็มยื่นอย่างเป็นทางการซื้อฮอยลุนวันจันทร์นี้ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปยังอตาลันตาเพื่อขอซื้อลามุสฮอยลุนในวันจันทร์นี้ตามการรายงานจากอัลเฟโด เปดุสตรา นักข่าวชื่อดังของสปอร์ตอิตาลีระบุว่าคนกลางกำลังทำงานร่วมกับอตาลันตาอยู่แล้วแต่ปีศาจแดงจะส่งข้อเสนออย่างเป็นทางการในวันจันทร์นี้ เปดูสลานะครับยืนยันว่าฮอยลุนได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนยูไปแล้วขณะที่เอเย่นต์ของเขาก็เหมือนกับเอริกเทนฮากกุนซือชาวฮอลแลนด์ที่กำลังผลักดันให้มีการเซ็นสัญญากองหน้าคนใหม่หลังจากได้องเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูมาจากอินเตอร์มิลานเรียบร้อยแล้วแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจฮอลลุนเนื่องจากแหล่งข่าวหลายที่รวมถึงฟาบริซิโอ โรมาโนและกาโจต้าเดโรสปอร์ตนะครับอ้างว่าก็มีเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมท้าชิงกองหน้าในวัย 20 ปีรายนี้โดยกาเจต้าเดโรสปอร์ตนะครับรายงานมาว่ายอดดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กอยู่ในลิสต์รายชื่อระดับต้นๆของเปเชปารีสแซงต์แชร์แมงตามมาด้วยดูซันวลาโฮวิชของยูเวนตุสสำหรับฮอยลุนนะครับลงเล่นให้กับสโมสรสตวมการ์ดแล้วก็ย้ายมายังอตาลันตาด้วยค่าตัวนะครับ 17 ล้านยูโรเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วและทำได้ 10 ประตูจาก 34 นัดในการเปิดตัวที่เกรสวิลล์สเตเดียมโดยมีรายงานมาว่าพลพรรคลาเดียอตาลันตาตั้งค่าตัวฮอยลุนไว้สูงถึง 65-70 ล้านยูโร ผีตกซื้อฮอยลุนเหนื่อยสกายสปอร์ตรายงานว่าแมนเชสเตอร์นะครับเจองานหนักในการเจรจาดึงตัวลามุสฮอยลุนและตอนนี้ก็มีการหารือกับรองดาวโกโลมูอานี่ควบคู่ไปด้วย สถานการณ์ของกองหน้าชาวเดนมาร์กกับปีศาจแดงถูกยกระดับหลังจากมีรายงานว่าแมนเชสเตอร์พร้อมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการกับอตาลันตาวันจันทร์นี้เรื่องดังกล่าวออกมาอย่างต่อเนื่องจากสื่ออังกฤษและในยุโรปโดยฝั่งสกายสปอร์ตระบุว่าการเจรจากับปีศาจแดงไม่ง่ายอย่างแน่นอนเพราะปัญหาค่าตัวที่ต่างกัน ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับรู้ว่าพวกเขาต้องการกองหน้าผู้จัดการทีมเอริกเทนฮากพูดออกมาแล้วว่าพวกเขาต้องการทุ่มสุดความสามารถในการทำให้สำเร็จ เมลซ่าเรดี้นักข่าวอาวุโสของสกายสปอร์ตกล่าวไม่มีปัญหานะครับเรื่องสัญญาส่วนตัวสำหรับลามุสฮอยลุนแต่การประเมินราคาของอตาลันตาคือ 70 ล้านยูโรบวกกับโบนัสตามเงื่อนไขอีก 10 ล้านยูโรซึ่งยังเป็นจำนวนที่สูงเกินไปของยูไนเต็ด ดิฉันได้รับทราบข้อมูลว่าพวกเขากำลังดำเนินการในราคาประมาณ 40-60 ล้านยูโรเพราะติดกฎ FFP ดังนั้นพวกเขาจะไม่จ่ายเงินมากจนเกินไปพวกเขาทำแบบนั้นไม่ได้ซึ่งอตาลันตาไม่มีความประสงค์ในการต่อรองราคาหรือประนีประนอมพวกเขายังคงหารือกับรองดาวโกโลมูอานี่และดิฉันก็ทราบว่าพวกเขากำลังมองทางเลือกอื่นๆเพื่อให้เขาสามารถคว้าตัวกองหน้ามาร่วมทีมได้ กลายเป็นช็อตฮาสำหรับแฟนบอลแมนยูไปเสียแล้วสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันด์สกับเอริก เทนฮากโดยในช่วงจบครึ่งแรกเอริก เทนฮากเข้าไปบ่นชุดใหญ่ใส่กรรมการข้างสนามจนกัปตันทีมอย่างบรูโน่ เฟอร์นันด์สที่เห็นจึงรีบเดินดิ่งเข้าไปลากตัวเอริก เทนฮากกลับเข้ามาในห้องแต่งตัวในทันที เรียกเสียงฮาของผู้บรรยายรวมถึงแฟนบอลในโลกโซเชียลได้หนึ่งกลุ่มเลยใหญ่ๆเลยนะฮะซึ่งก็มีคลิปให้ดูกันด้วยเลยนะฮะเราไปชมคลิปกันเลย ความเห็นไม่ลงตัวซื้อปูนเหตุผลเทคโอเวอร์แมนยูค้างเติ่งเหตุเทคโอเวอร์คาราคาซังสื่อของอังกฤษนะครับการเทคโอเวอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นยังประสบปัญหาคาราคาซังมาอย่างต่อเนื่องจากสมาชิก สื่ออังกฤษยืนยันนะครับว่าการเทคโอเวอร์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประสบปัญหาคาราคาซังมาอย่างต่อเนื่องมานานเนื่องจากสมาชิกตระกูลเกลเซอร์ยังมีความคิดเห็นที่แย้งกันอยู่ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศขายแมนยูนะครับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนและเท่าที่ผ่านมาจนถึงณตอนนี้ก็มี2มหาเศรษฐียื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการติดต่อขอซื้อตั้งแต่ท่านซีกยาซิมแห่งกาตาร์และเซอร์จิม แรดคลิฟผู้มั่งคั่งชาวเมืองผู้ดี ซึ่งเป็นกองเชียร์เรดเดวิลต่างก็ยังไม่ได้รับการชี้ขาดว่าจะได้เป็นเจ้าของสโมสรคนใหม่ ต่อกรณีดังกล่าวครับเดมิเลอร์เปิดเผยเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคมว่าอลิก เทนฮากกุนซือของทีมปีศาจแดงต้องพบกับอัฟรามเกลเซอร์แล้วนะฮะในช่วงที่สโมสรบินมาเก็บตัวปรีซีซั่นที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาและมีการพูดคุยกันถึงการเทคโอเวอร์อีกด้วยพร้อมกันนี้นะครับตระกูลเกลเซอร์เข้ามาชมเกมอุ่นเครื่องเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปะทะกับอาร์เซนอลทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกที่สนามเมสไลฟ์สเตเดียมเช่นกันแต่สำหรับปัญหาการเทคโอเวอร์สื่อเจ้าดังกล่าวระบุว่าถึงขณะนี้สมาชิกตระกูลเกลเซอร์แต่ความต้องการออกเป็นสองขั้วว่าจะขายสโมสรหรือไม่ขายนะครับเดิมเลิกยืนยันว่าอัฟฟามกับโจเอลต้องการที่มีส่วน control การก้าวเดินของสโมสรแมนยูจึงส่งผลให้การขายทีมแมนยูล่าช้าจนมาถึงขณะนี้ขณะที่สมาชิกอีกสี่รายของตระกูลเกลเซอร์ซึ่งมีการถือหุ้นในสโมสรเช่นเดียวกับไบรอัน ดาร์ซี่ เอ็ดเวิร์ด และเควินล้วนแล้วแต่แสดงความต้องการที่จะขายหุ้นทิ้งทั้งนี้นะครับดีแอตแลนติกเคยรายงานเมื่อเดือนเมษายนว่าโจเอลกับดาร์ซี่ถือครองหุ้นแมนยูในสัดส่วนที่มากที่สุด 19.11 และ 18.15% ตามลำดับนะครับโอ้โห อย่างเป็นทางการจูเซเป้ รอสซี่ประกาศแขวนสตั๊ดแล้วนะครับ ประกาศ retire จูเซเป้ รอสซี่อดีตกองหน้าทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศ retire จากอาชีพนักเตะอย่างเป็นทางการแล้วในวัย 36 ปีเมื่อวันเสาร์ที่ 22 กรกฎาคมที่ผ่านมาครับ รอสซี่ซึ่งเกิดในอเมริกาใต้ และผ่านการรับใช้ทีมชาติอิตาลี 30 นัดตัดสินใจแขวนรองเท้าสตั๊ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับหลังจากลงเล่นกับสปาสโมสรสุดท้ายในซีซั่นที่ผ่านมาต้นสังกัดของเขาหล่นจากซีรีบีไปสู่ซีรีซีในเมืองลีกปีศาจวันนี้ผมขอประกาศ retire จากเกมที่งดงามมันเป็นการเดินทางที่ไม่อาจลืมได้จากการวิ่งในสวนหลังบ้านสมัยเด็กและมีพ่อเป็นโค้ชกระทั่งได้เล่นฟุตบอลในระดับสูงผมตื่นเต้นมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเกมนี้รอสซี่โพสต์ลงในสื่อโลกโซเชียลมีเดีย ก็ขอให้โชคดีกับอาชีพใหม่นะครับแขวนสตั๊ดแล้วนะครับครั้งหนึ่งเคยอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในยุคของป๋าเฟอร์กี้นะฮะที่เป็นคนปลุกปั้นนะฮะสำหรับ รอสซี่นะครับโดยมีชื่อเต็มๆนะครับว่าจูเซเป้ รอสซี่ นี่คือสรุปข่าวแมนยูนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ 23 กรกฎาคม